เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Eternal Kingdom Battle Peak นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็มือถือ และณตอนนี้เนี่ยจะเปิดบนเวอร์ชัน Steam แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ คือมันจะเปิดมาให้เล่นสักพักแล้วล่ะนะครับ ก็เปิด global แล้วก็มีในส่วนของเวอร์ชัน Steam เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับและสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนบรรยากาศตัวเกมก็ตามที่เห็นครับตรงนี้เห็นไหมณตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนเวอร์ชัน PC นะครับ ภาพก็จะแบบสวยๆ แล้วก็ลื่นไหลแบบนี้เลยนะ ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมี quest นะครับให้เรามาทำการรับได้นะครับ quest จะอยู่ด้านซ้ายของจอตรงนี้เห็นไหมฮะ มี quest เยอะแยะมากมายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวเกมแน่นอนว่ามันจะมีระบบ auto ด้วยนะครับ auto จะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยฮะ เราสามารถกดติ๊กค้างได้นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมอันนี้เนี่ยมันจะให้เราทำการตั้งค่าในส่วนของ auto ได้นะครับ เพื่อให้ตัว auto bot เนี่ยมันฉลาดขึ้นนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนละนะ เพราะตัวเกมเขาตั้งค่ามาให้มันโอเคทุกอย่างแล้วนะครับผมประมาณนี้ ในส่วนของตัวระบบบอทต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะไม่สามารถปล่อยบอทได้แบบเฮ้ยทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างนี้นะ สังเกตไหมมันจะมีเวลาขึ้นบอกเลยนะครับเนี่ยเหลืออีกแค่ 102 นาทีเท่านั้นนะครับที่ผมจะสามารถปล่อยบอทแบบฉลาดฉลาดได้นะครับถามว่าถ้าเกิดมันหมดเวลาตรงนี้แล้วมันจะเป็นยังไง มันก็ปล่อยบอทต่อได้ครับ แต่มันจะไม่ฉลาดนะนึกออกป่ะนะครับบอทฉลาดก็ไม่ฉลาดก็นึกเอาละกันนะครับว่าควรจะปล่อยไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเข้ามาดูแล้วก็เล่นเองด้วยนะครับสำหรับเกมนี้อ่ะทีนี้เนี่ยตัว quest นะครับเรากดติ๊กไปได้เลยเนี่ยมันก็จะวิ่งไปอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่า quest ไหนมันไกลๆนะครับมันจะทำการ warp ไปนะครับซึ่งการ warp เนี่ยเราก็ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะในส่วนของการโจมตีนะครับเนี่ยอันนี้ผมจะเล่นตัวเวทนะครับจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับมันก็จะทำการโจมตีแบบนี้นะครับผม นี่ปึ๊บประมาณนี้อันนี้ผมกดค้างประมาณนี้ก่อนนะครับเอาให้ดูแบบคร่าวๆว่าการโจมตีเป็นแบบไหน นะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดในส่วนอื่นๆต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวเกมนี้เขามีสายอะไรให้เราได้เลือกเล่นบ้างนะครับเดี๋ยวกดมาตรงselect ตรงนี้ครับดูตัวละครก่อนในส่วนของตัวละครเนี่ยเราจะสามารถกดบวกเข้ามาเพื่อสร้างตัวใหม่ๆได้นะครับณตอนนี้ผมจะเล่นเป็นตัวแบบสาย heal นะครับตัว support นะครับผมเดี๋ยวกดบวกเข้ามาดูตรงนี้นะครับมันจะมีสายให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด5สายด้วยกันก็คือมี Warrior นะครับมี Paladin นี่มี Mage นะครับมี Priest นะซึ่งเป็นสายที่ผมเลือกเล่นไว้นั่นแหละนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งจะเป็น Gunner นะครับทุกๆสายเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าหญิงนะครับแล้วก็เนี่ยสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะครับตรงนี้สมมุติว่าผมเลือก Gunner นะครับแล้วก็กด next ไปต่อมันจะมีในส่วนของ preset นะครับหน้าตามาให้นะครับเราสามารถที่จะมาทำการบอกว่าเลือกเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้นิดนึงนะครับผมประมาณนี้สีผิวอะไรพวกนี้นะครับดวงตาก็เปลี่ยนได้หมดนะครับเนี่ยทรงผมนะครับก็มาลองเลือกเปลี่ยนได้นะเห็นไหมฮะพวก body ต่างๆนะครับจะเอาไซส์เล็กใหญ่แค่ไหนก็มาลองปรับเอานะครับในส่วนตรงนี้เรื่องเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว fairy นะครับเนี่ยที่มันบินอยู่ข้างๆเรานะครับแล้วก็จะสามารถเปลี่ยน fairy ได้เหมือนกันนะครับว่าจะให้ fairy มันหน้าตาแบบไหนนะครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะเห็นไหมครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกตัวละครแล้วก็เลือกสายอาชีพต่างๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมแล้วกันนะกลับมาที่ตัวระบบ quest ของตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของ quest เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่ามันจะมี quest ให้เรารับค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเราสามารถขยายแผนที่ดูได้นะครับว่าณตอนนี้มันมี quest อะไรให้เรารับบ้างนะครับเนี่ยอย่างนี้ครับอันนี้ที่มันขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยแนะนำว่าให้ไปรับให้หมดนะครับผมเพราะว่ามันสำคัญทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เราสามารถมากดรับ quest ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยกดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีทั้ง quest หลัก quest รองนะครับหรือว่า quest ทำซ้ำนะครับแนะนำ quest รองเนี่ยก็ต้องทำทุก quest เพราะว่ามันจะต้องทำการปลดล็อกในส่วนของบางเมนูนะครับอย่างเช่นพวกสัตว์ขี่อะไรพวกนี้นะครับณตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับแล้วผมก็จะได้ item นะครับที่จะมาทำการปลดล็อกสัตว์ขี่ได้นะครับตัว item จะเป็นแบบนี้นะกดเข้ามาดูนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ครับอันนี้เลยนะครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็กด use นี่กด use เสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็กดเข้ามาดูตรงเมนูสัตว์ขี่นะครับอันนี้เป็นเมนูสัตว์ขี่ตรงนี้เลยนี่ครับสัตว์ขี่ของเรานะครับณตอนนี้ผมจะสามารถขี่มันได้แล้วนะครับผมนี่ หน้ามันน่าจะมีอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยประมาณนี้ครับแต่ว่านะเนี่ยผมจะขี่ตัวนี้ได้นะก็กดตรงนี้เลยปุ๊บนี่ คือขี่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสัตว์ด้วยนะครับตรงนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้มาตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับ นี่มันจะมีให้เรา register ตรงนี้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าคือผมยังไม่มีไงผมยังไม่ได้มานะครับผมนี่เห็นไหมสัตว์ขี่ผมขี่ได้แล้วครับนี่อย่างเท่นะขี่ไอ้เจ้าตัวนี้ผมว่าเท่กว่าไอ้ตัวเมื่อกี้อีกนะครับผมที่เปิดให้ดูนะต่อมาในส่วนของตัวเกมนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะซื้อยาตรงไหนนะครับผมลองกดขยายแผนที่ขึ้นมานะ แล้วเราก็หาสัญลักษณ์แบบนี้ครับเนี่ยที่มันขึ้นแบบนี้นะให้เรากดไปเลยครับ กดวิ่งไปนะครับแบบนี้หรือว่าจะวาร์ปไปก็ได้ถ้าเกิดมันไกลเกินไปนะครับเนี่ยกดโอเคแล้วมันก็จะทำการวาร์ปไปนะครับผมนี่ฮะมาถึงแล้วนะครับเนี่ยขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เราลองกดเข้ามาดูนะครับแล้วก็นี่เลยปั๊บนี่มันจะมีให้เรามาทำการซื้อยาจากตรงนี้ได้ครับแล้วก็สังเกตนะบางอันเรายังซื้อไม่ได้เรายังแลกไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับค่าความสนิทของ NPC ด้วยนะครับยิ่งเราสนิทกับเขามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถแลกเปลี่ยนของต่างๆซื้อของต่างๆเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับเนี่ยนะตรงนี้ก็อันนี้จะเป็นมานานะครับส่วนอันนี้จะเป็นการเพิ่มเลือดนะอย่าลืมมาซื้อด้วยละกันนะครับเพราะว่ามันสำคัญนะพอสู้ต่อไปเรื่อยเนี่ยยาหมดนะครับสำหรับตัวค่าความสนิทเนี่ยมันดูจากตรงไหนนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับreputation ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราสนิทกับ NPC ตัวไหนบ้างแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีค่าความสนิทบอกอยู่นะครับผมเราจะสามารถไปทำ quest ต่างๆได้นะครับเพื่อเพิ่มค่าความสนิทให้กับเขาเนี่ยอย่างเช่น quest นี้นะครับมันจะมีระยะเวลาบอกด้วยนะไม่ใช่ว่าจะทำได้ตลอดนะครับก็สามารถที่จะกด move ไปหรือว่าจะเป็นการเคลียร์ทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่เราต้องมีไอ้เจ้านี้ด้วยนะครับซึ่งหาจากไหนไม่แน่ใจส่วนระบบต่อมาที่มันน่าสนใจของเกมนี้นะครับก็คือตรงนี้ครับที่มันเป็นรูปถ้วยกาแฟเนี่ยเราสามารถกดเปิดขึ้นมานะครับแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับเป็นระบบที่จะประหยัดแบตเตอรี่ของเรานะครับเวลาที่เราบอกให้ตัวละครเนี่ยมันไปเก็บเลเวลใช่ปะเนี่ยก็กดติ๊กเสร็จปุ๊บนะครับว้าไปเก็บเลเวลคือหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับสมมุติว่าเราเล่นอยู่บนโทรศัพท์นะครับผมเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วมันจะมีสัญลักษณ์พวกนี้ครับคำอธิบายบอกเลยว่านะตอนนี้ตัวละครเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับผมอันนี้ก็ช่วยการประหยัดแบตได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดตอนตัวละครมันตีหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแบบทำให้แบตมันลดไวนะครับแต่อันเนี้ยมันจะแบบเป็นหน้าจอค้างแบบนี้นะก็จะประหยัดได้มากขึ้นต่อมานะครับระบบต่างๆของตัวเกมเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยแนะนำว่าให้ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะไม่แนะนำทั้งหมดนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ครับจะเป็นซองจดหมายเนาะเราสามารถมากดรับของรางวัลได้นะครับที่เราไปทำมาอย่างเช่นเงินนะครับก็กด all ทีเดียวเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะได้มาแล้วนะในส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกกระเป๋าต่างๆนะครับแล้วก็มีพวก skill นะครับอันนี้เนี่ยจะมีให้เรากดด้านนอกก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกความสำเร็จต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาดูนี่ฮะอะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆนะครับอย่าลืมกดเข้ามาเช็คดูเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยนะครับเราจะสามารถรับมาเป็นของรางวัลหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับผม Skill ก็เนี่ยครับกดเข้ามาเลือกนะครับแล้วก็สามารถอัพได้ ถ้าเกิดว่าเรามีแต้มมากพอแล้วก็กดอัพได้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวละครนะครับที่เราเลือกมาก่อนหน้านี้มันยังจะสามารถเปลี่ยนในส่วนของสายได้นะครับอย่างเช่นนะตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ครับแมนทราใช่ปะนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็น Shadow ก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Heal ก็ได้นะครับเพียงแค่เราเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ครับ activation ตรงนี้นะมันก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะครับในกรณีการเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนตอนที่เราไม่ได้ต่อสู้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราต่อสู้อยู่เราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับส่วนตัว skill ต่างๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำการลากลงมา แล้วก็เอามาใส่ได้เลยเห็นไหมครับแบบนี้นะจะเป็นการใส่ skill แต่ว่า skill บางอันเนี่ยมันลากไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ skill ที่แบบใช้แต่ว่ามันจะเป็น skill ที่ติดตัวเฉยๆนะครับก็ดูดีๆแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดจะอัพก็กดอัพได้เลยอย่างเช่นผมจะอัพ skill นี้แล้วกันอ่ะอันนี้นะครับก็กดอัพไป นี่เรียบร้อย confirm จบแค่นี้ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบทางลัดตรงนี้นะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาเช็คดูแล้วกันนะครับเนี่ยมารับพวกความสำเร็จอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเงินมีกล่องอะไรพวกนี้ให้เรามารับด้วยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยกดได้เลยครับกดรับก็ได้เงินมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางลัดตัว skill เนาะนี่ฮะเราก็เข้ามาดูได้แล้วก็เปลี่ยนสายได้จากตรงนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็คือไอตัวที่ผมบอกนั่นแหละนะครับจะเป็นระบบบอทอะนะครับเราสามารถมาตั้งค่าได้ถ้าเกิดจะกดตรงนี้เนี่ยให้เราทำการกดค้างนะครับมันจะขึ้นมานะถ้าเกิดเราไม่กดค้างมันไม่ขึ้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการเปิดปิดเฉยๆนะครับผมต้องกดค้างมันถึงจะเด้งขึ้นมาส่วนนี้ก็จะเป็นการกดรับนะครับรับแบบฟรีๆอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นการแจ้งเตือนว่าเฮ้ยนะตอนนี้กาชาเรานะครับสามารถเปิดฟรีได้ก็มากดเปิดฟรีไปนะครับเนี่ยอ่ะลองดูแล้วกันนะว่ามันจะได้อะไรนะครับปึ๊บนี่เปิดฟรีนะครับอันนี้ ว้าว มันคืออะไรเอ่ย ปึ๊บโอ้โหยาวอะ อะไรวะเนี่ยนึกว่าจะได้ของดีๆซะงั้นนะครับระบบกาชาก็นั่นแหละนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีเงินหรือว่ามีเพชรมีอะไรเงี้ยนะครับมาเปิดก็สามารถมาเปิดได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็เข้ามาดูขำๆไปนะครับเนี่ยมันต้องใช้เพชรอะไรพวกเนี้ยนะก็จะเป็นการเติมเงินนั่นแหละก็ทั้งหมดทั้งมวลละกันนะครับในส่วนของตัวเกมคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะใครอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถโหลดมันเล่นได้นะครับลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันมีการเพิ่มในส่วนของเวอร์ชัน Steam เข้ามานะครับผมจริงๆมันเปิดมาให้เล่นสักพักแล้วนะครับ เนาะโอเคยังไงคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปกันละกันนะครับผมไปแล้วจากคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ